สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับชุด สอง ตัวบนล่างเนาะอ่าวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ผลที่ออกก็คือ สอง สอง แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะคะอ่ามาดูตารางเนาะสองมาสองตัวเลยนะคะสองมาสองตัวแต่ว่าในตารางน้องหวึงไม่มีเนาะอ่าแปดมานะคะสี่มานะคะหนึ่งมานะคะ พี่น้องจ๋าอ่าขาดสองนะคะ ขาดสองกับศูนย์เนาะเพราะว่าสองมาสองตัวก็เท่ากับศูนย์ก็เป็นสามตัวเนาะน้องหวึงก็มาแค่สามตัวนะคะส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะสอง สองล่างของหกตัวก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างของห้าตัวก็คือสอง แปดก็หลุดเช่นกันนะคะ ส่วนล่างของสี่ตัวก็คือแปด สี่นะคะแปด สี่น้องหวึงไม่มีมีแต่เจ็ด สี่เนาะแต่ว่าแปด สี่มาตารางกำลังวันนะคะอ่าแปด สี่มาเนาะส่วนสามตัวบนก็คือสี่ หนึ่ง ศูนย์อ่าน้องหวึงก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋ารอบนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะอ่าตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณเนาะก็มีเข้าได้หลุดได้นะคะอ่าก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะอ่าก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันนะคะอ่าตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมีห้า สี่ สาม หก สอง แปด แล้วก็เก้า หนึ่งนะคะอ่ามาดูตัวที่เจาะนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่เจาะออกมาก็จะมีสอง หนึ่ง แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด นะคะอ่ามีสี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้า สี่แปด นะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเรามาดูชุดกันเนาะ อ่าชุดกันก็จะมีเก้าห้า หนึ่งห้า สองหก แล้วก็แปดศูนย์นะคะอ่า มาดูตัวที่เน้นกันนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางชุดนี้เนาะอ่าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะอ่าถ้ามีตัวที่ชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่าสำหรับตัวที่เน้นก็จะมีสองหนึ่ง ห้าแปด สี่สอง สองเก้า เก้าห้า แล้วก็ หนึ่งห้านะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อป้องกันการลืมนะคะนำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าค่อยตามเนาะถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่าย้ำนะคะว่าให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปนะคะ อ่าถ้าไม่ชอบตัวที่จับคู่ให้นะคะ ก็สามารถดูในตารางกำลังวันจับเองได้นะคะ อยากนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าก่อนออกไปนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสาวหวึ่งพารวยด้วยนะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาน้องหวึ่งลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ อ่าเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ